เดี๋ยวทำเพิ่มอีกนะครับ
กำลังวัดระดับนะคะแล้วก็ ตอกไม้เม็กนะคะเล็กนะคะเพื่อ วัดระดับในการที่
รถดินเข้ามาถ่ายเขาได้ไหม
เห็นมาอยู่เลย
โอ้แสดงว่า เขาปรับทางเพราะว่าลงมาได้ นั่นฝนตก
มันหวกมานะมันแหลนเนี่ย
กับไอ้ครับ บอก
มีไม้รอง
เอาสแตนลี่มันเท่าไหร่
พี่มานามาถึงก็รีบโดนไล่นะทีนะไล่ ทันทีเพราะว่า อาการแผลน่าเป็นห่วง
ดูแล้วเริ่มบวมแล้วน่ะ
ครับบวม
บวมแล้วอักเสบแล้วเริ่มบวมจากเมื่อวานแล้วเนาะ
ก็
เดี๋ยวจะกัดหนองแล้วเนี่ย
ก็สีข้างๆบริเวณแผลจะเป็นสีแดง
มันจะม่วงอยู่แล้ว
มันเป็นตะบีบเนาะ
ครับ เพราะผมเคยเป็นแบบนั้นรู้สึกเลยว่าเจ็บมาก
เป็นตะบีบ ปาดออกมาแหกแล้วก็ปาดแล้วก็
จะมีแมงหวี่คอยตอมเราก็ ห่วงกลัวมันจะ ใช่มันเป็นหลุมไปตรงที่แผล ผมก็เลยรีบให้ไปรพรพสตก่อนเนาะ เดี๋ยวเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ด้วยหมอจะเปิดทั้งวัน บ่ายก็แปดก็รีบให้ไป
คนเด้อถ้าใครเลยไปก็ ทำเอกสารไปส่งได้ คนติดมาแถวนี้เพราะเรามาพักอยู่แถวนี้ รักษาฟรี
กลับไปอยู่บ้านไป ไปที่บ้านใหม่
ใช่ถ้าเรากลับไปบ้านก็โอนใหม่
พอละก็หมดอยู่ตอนนี้ระดับค่อนข้างโอเคแล้ว
วายเมตร
ลงระบอกกำลังไล่ตอก
ที่เราตอกไว้ก็เราจะเทปูนขึ้นมาระดับตรงนี้นะทีนะ
อันนี้ต้องบอกวันนี้ก่อนนะ
ครบแล้ว อันมาอีกโอ้โหขอบคุณพี่โจ้
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ่าย
พอแล้วเหรอไว้นะครับเดี๋ยวเราจะปูนนะครับ ไว้รอครับเราต้องเตรียม
โทรศัพท์ร้อนมาก
พอแล้วครับ
พอแล้วนะครับไม้ เข้าร่มกันก่อนนะตอนนี้ร้อนนะ
จะปูไวเมียด
บอกเขาว่าอย่าเฝ้าอาทิตย์ก็แล้ว
มันมีอยู่บ่
ได้ยี่บมาค่อยหา
กัปตันบ้านเราติดกันมีต้นไม้ด้วยร่มรื่นแบ่งคนละอะไรนะ
อืมบ้านติดกันด้วย อืม
แบ่งคนละครึ่งโครงการ
ชอบมากเลย
การคนละครึ่งนะนี่
นี่คนละ
เตรียมซื้อ
กัปตันเดี๋ยวพี่จะซื้อทุเรียนมาปลูก
เฮ้ย
พี่แอนปลูกกัปตันเป็นคนกิน
นี่อย่างนั้นเนี่ย
นะเดี๋ยวจะให้คุณลุงเป็นคนปลูกทุเรียนให้หลังบ้าน
กล้วยก็เป็นห้างอ๋อกล้วย ต้นกล้วย
พี่แอนคงไม่ชอบ
เพราะลุงปลูกทุเรียนครึ่ง
เนื้อเป็น รังไหม
ครับผม นี่ปลูกแล้วนั่นไงไม่รู้ใครไปปลูกพริก
อืม ตอนนี้นู่นนะฮะ ก็เข้าร่มกันนะแดดร้อนนะครับช่างพงก็ไปพักก่อนรอ
ก็การเททุเรียนหลังบ้านเลยนะ
โทรสั่งแล้วบอกปูนน่ะ
ไปบนมหัน
วันนี้สรุปปูนมากี่โมงนะฮะ
ไม่ได้ต้องมาเนาะ
น้องน้องปอน
ขายังไม่รู้เลยค่ะ
ใครรถพักไว้นะ
ยังไม่รู้นะฮะ
ทานละไม้ไปไหน
ช่าง ช่าง ช่างเอ็นไน ปูนมาจากโมงครับ
มาเวลาเดิม
เวลาเดิมนะสี่โมงเย็นนะครับเนาะ
เขาสั่งหรือยังล่ะ
เวลาเดิมก็สี่โมงเย็นนะฮะ
เขายังไม่ได้สั่งปูนเลย
ต้องขอบคุณคุณลุงนะคะที่มาคุมและขอบคุณช่างพงที่วัดระดับขอบคุณน้องกิโก
เอาน้ำเปล่าหรือน้ำโค้ก
อยากกินสปอนเซอร์
น้องเอ็มกัปตัน
อ๋อ
อนิสร
สปอนเซอร์ไม่มี
น้องแอปไนโพ นะคะน้องโจ
มีแต่โค้กครับกาแฟหรือเปล่า
ที่เหลือพี่แอนจะเทพื้นเองเหรอ
จ่าเอ็มเดินยิ้มเลย
กาแฟกระป๋องเขียว
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
มา
อันนี้คือขอบคุณขอบคุณก่อน
สวยนะ นะแล้วก็ทำแบบบ้านคุณ
เพราะว่า
เปล่าบะ
ช่างพงว่าเป๊ะมาก
ลุง
นึกว่าพี่แอนจะเทพื้นเองนะ
นี่ค่ะ อ่าปรับระดับได้เป๊ะมากเลย
ก็
มัน
วันนี้
นะ
ระดับปูนเนี่ยแบบ
ใช่ค่ะ
ลุงเกี่ยดินนะฮะโอ้โหสุดยอด
กินขนมปัง
เดี๋ยวกัปตันกัปตันจะ
นะฮะ
กิน
เทตอนไหนครับ
ปูนหน้าปูนนี่ก็น่าจะสวยเหมือน
ใส่บาตรจะทำพระ
เป็นไง
กันนะวันนี้นะฮะ
หนักไหมกล้องเองน่ะ
ป้าแซวเมื่อ
กัปตัน
ให้มาถือดูดิ
วานนี้บอกกัปตันเรา
ถ้าพี่แอนถามแม่แม่จะบอกเดี๋ยวส่งให้มาต่อย
มันพอดีมือครับเลย
ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจให้
ก่อน
เป็นตะเมื่อยใช่ไหมเว้ย
กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
เฮ็
เมื่อย
ที่มาช่วยงาน
ดให้นายโพธิทน
นะฮะ
อยากได้อยู่เลยได้มูโตนี่ได้
นี่เสีย power bank ได้ห้องบนต้องพก power bank เลย
เอาเครื่องเก่าไปเทิร์นได้นะ
บอเมนขากล้องนั่นแหม่บอเมนโทรศัพท์
เอาแล้วเอาโทรศัพท์ยังกี่
แล้วว่าโทรศัพท์
มันมันชาร์จได้จักเทื่อเผาอันแนวชาร์จผม
เทือเดียว
เราจะได้ power bank
เทื่อเดียวเบิด
อืมจะต้องเป็น fast charge fast charge เร็ว
ทีเดียวก็เบิดแหละ
อืม
เออดีเนาะเรามีต้นไม้หลัง
บ่คุ้มบ่
เอาฟาสชาร์จเนาะ
มันตัวมันตัว
อาหลีนี่หูเสียบนี่ เสียบจุ๊บแล้วก็จุ๊บ
เสียบมันมือบ่มัด
โอ้ยใครกินกาแฟเนี่ยเอามาทิ้งหน้าตะแกรงรถไฟนี่
บ่หมดคือกัน เพราะว่ามัน
อ๋อของของค่อยของค่อยขอโทษที
ใต้ร่มพอดี
ของผมอันนี้มันก็ใช้ได้อันเกินเครื่องมืออยู่โทรศัพท์นี่มาเสียบใส่นี่อีก
ไม่ดีนะที่บอกว่า ไม่ต้องตัดต้นไม้นี้ออก
ใช้
เดี๋ยวจะเอามาจอดนี่คือพอนะ
โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ไปหาเห็ดดีกว่า
เริ่มสร้าง
กลับบ้านแม่งเลยร้อน
เริ่มสร้างไหม
เอาดอกงามๆมาเบิ่งเลยเด้อ
เอาอย่างดอก
ทำเป็น
เฮ็ด
งามๆก็มีแต่ดอกงามๆฉันได้เมื่อวานไปเบิ่งในคลิปติล่ะ
เหล็กนะเนาะลุง ซื้อเหล็กอ่ะ
บ่ได้งามที่สุดเอามาเบิ่งเนี้ย
นะต้องก่อบล็อก
อยากเอามาถ่ายรูปนี่นะ
เมื่อวานนี้ฉันว่าสิหิ้วกระตาเห็ดมานี่แล้วเมื่อวานนี้
ยิงแบบ
ให้ได้คลิปเมื่อวานนี้
อุปกรณ์มันเป็นแต่แท้แต่ว่า
แต่ว่า
เขาบอก
เพราะน้ำมาทิมเนี่ย
ก็บรรยากาศช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมนะฮะ
ยามังคุเฮระวัง
แดดกำลังร้อนนะฮะ
แล้วก็มีหม้อไฟหม้อมัน
ฮะ
ยามันเฮระวังทางกับเรารถ
บ่มีหมวกมาให้ลุงบ่ครับ
เป่าแอร์ใส่เครื่อง
เอาเอาหมวกไปไว้ใส่
อยู่ตรงนู้น
เอ้า
พี่ออส
มันก็ทำงานหนัก
แล้วมันจะทำยังไง
หมวกลุง
ก็ต้องหาวัสดุที่มัน
ถ้าเจ้าได้ไปหรอ
ระบายร้อน
อืมถ้าใครได้ไปเอาเด้อเอามาให้เราหน่อย
ก็ต้องหาพวกอ่าอะไร
ช่างพงขอโทษซึ่งซึ่งหน้า
เป็น smart board นะ
หมวกเราละห้อยอยู่นำ
smart board ให้ข้างใน
สื่อน่ะ
อ่ะก็อย่าลืมฝาก เอฟ ซี ไปชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับนะก็วันนี้ก็ทยอยอัพไปเรื่อยๆนะครับ
ให้อภัย
smart board มันจะซับความร้อนอยู่
ผมนะครับ
หัวข้ออะไรวะให้อภัยผมนะครับ
หัวข้อช่างพง
ไม่เอาที่พูดนะ
ขอตั้งพง
เหมือนมันจะล้มเลย
แล้วเราก็ปูกระเบื้อง
ไม่ข้างหลังมันจะมันจะล้มเลย
ลุงคะปูกระเบื้องเราใช้แผ่นใหญ่เลยเนาะ
เกือบล้มนั่น
จะได้ไม่เปลือง
ใหญ่มันไปไว
ไปเลย
ฮะ
ใหญ่มันไปไว
นั่นแหละ
วันเหมือนพี่ต่อ
แผ่นใหญ่เลย
ใส่กล่อง
ราคามันก็อาจจะ
นี่หักเลย เอารถกัปตัน
เอาไปพอเป็นยังก็เอาเอาอันใหญ่มาแล้ว
ทำไมก่อนพี่ต่อโอ้โหจะกล่องยังเต็มรถได้อยู่ไปแต่ในมือไปครับ
โอ้ที่ให้เห็นมือที่เขาไล่ฟันกันเฮ็ดเอากล่องใส่รถกับทัน
เอาทางพงเนาะเอาอันใหญ่เลยเนาะ
อยู่กกอก
ไม่ไปอะไรกันกันไม่รุ่น
กระเบื้องร้านนั้นเขาก็รอ
ไม่รู้จะ
ไม่รู้ไม่รู้แต่นั่นแหละ
ไม่รู้เหลือน้อย
เนี่ยที่ไปซื้อ
อ๋อ
ไม่ไปด้วยเนี่ย
เทียบเลยอ่ะลาย
มีหันงานไล่ฟันกัน
ผัวเมียว่ะ
กูดังเลย
ตอนที่เจ้าท้องที่กัดนะปะ
เออ
อ๋อ
สันละว่าบอกมาริโอนะมันแล่นไปเบิ่งหยังนาออดนาออดว่าซั่นมานี่มานี่
แต่ของลุงจีมันหลอกตาเฉยนะมันก็
เขาไล่ฟันเดียว
แต่ตรงกลางอ่ะจะตรงกลางจะหนานะของลุงจิมอ่ะเพราะว่า
ก็ติดขนาดเนาะ
ตรงกลางไม่โคป่าไม่โคกวาดมันมันลึก
โอ้กว่าแล้วเนี่ยคลิปนี้
สารหายเดียวแล้วก็
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ตรงกลางตรงเนี้ยมัน
ฝาก ที พี Coffee ด้วย ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ อย่าลืมสั่งได้ในนามช่อง adisornfamily ครับ